โดนคุณไสยเขมร อาการปางตาย เรื่องนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของผม นายเรืองฤทธิ์ แกได้ไปติดพันกับสาวคนหนึ่ง และสาวคนนี้ก็มีหนุ่มเขมรที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยได้มาติดพันเช่นกัน ดังนั้นคนสองคนนี้ จึงเกิดจีบ สาวคนนี้แข่งกันไปในที และอยู่มาวันหนึ่งสาวได้จัดงานวันเกิดของตัวเองก็เชิญคน เพื่อนๆมากินเหล้าที่บ้าน ก็มีเพื่อนๆของหนุ่มเขมรก็มาด้วย นายเรืองฤทธิ์ก็ได้กินเหล้าหลายๆคนก็กินเหล้ากันจน มีความเมามากบางคนก็หลับไปนายเรืองฤทธิ์ก็ เป็นคนหนึ่งที่กินเหล้าเมา แล้วก็ได้หลับไป ในขณะ ที่พอตื่นขึ้นมานั้นก็รู้สึกว่าเอ้าทำไมมีด้ายสายสิญจน์มาพันที่มือของตนเองเขาก็แปลกใจมากและมีความปวดที่ท้องปวดอย่างรุนแรงปวดมาก นายเรืองฤทธิ์ก็โดยสัญชาตญาณของเขาเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อนี่คงจะเป็นคุณไสยเขมรอย่างแน่นอน แล้วก็กลับบ้าน เพื่อที่จะมารักษาตัวเองแล้วก็ยิ่งปวดหนักมากขึ้นมากขึ้น แล้วก็นายเรืองฤทธิ์ก็ตัดสินใจมาหาญาติที่กรุงเทพ เพื่อที่ให้พากลับบ้านในต่างจังหวัด และ การที่มากรุงเทพนั้นก็ได้ผ่านไปที่ วัดอินทรวิหารซึ่งมีพิธีการที่จะสวดภาณยักษ์ นายเรืองฤทธิ์ก็ปวดมากปวดจนทนไม่ไหวก็เดินเข้าไปในพิธีสวดภาณยักษ์ คนที่ดูแลพิธีก็กันไม่ให้เข้าบอกเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้บังเอิญโชคดีไปเจอหลวงพ่อเข้าหลวงพ่อเดินมาพอดี นายเรืองฤทธิ์ก็ด้วยความปวดทรมานอย่างมากเหมือนมีมีดโกนมาบาดในท้อง ก็เข้าไปกราบเท้าหลวงพ่อไปกราบเท้าหลวงพ่อ กราบเท้าเสร็จแล้วหลวงพ่อก็บอกอย่าไปห้ามเขาเลยโยมเขาไม่สบาย เอางั้นอย่างนั้นเดี๋ยวจะสวดให้เดี๋ยวจะสวดให้ และหลวงพ่อก็ได้ทำการสวดให้สวด บทของ สวดพันยักษ์เนี่ยสวดไปหนึ่งจบ และก็ นายเรืองฤทธิ์รู้สึกว่ามีแสงอะไรออกวับวาบมาที่ตัวเนี่ยออกวาบวาบวาบแล้วก็ อาการก็เรียกว่าหายพอสวดบทที่สองบทที่สามอาการก็หายปิดทิ้งเลย นายเรืองฤทธิ์ก็ จึงรอด พ้นจาก คุณไสยของเขมรอย่างหวุดหวิดถ้าไม่เจอหลวงพ่อมาช่วยสวดภาณยักษ์ให้มาช่วยสวดให้ก็คงจะต้องตายนะครับอันนี้เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจริงนะครับเป็นเรื่องจริงที่นายเรืองฤทธิ์แกบังเอิญว่าเดินไปหาญาติบังเอิญว่าผ่านวัดอินทรวิหารเข้าแล้วก็ไปเจอหลวงพ่อ หลวงพ่อนี่ก็มีเมตตาก็ได้ช่วยเหลือเอาไว้ซึ่งเรื่องราวนี้ก็เกิดขึ้นในราวพ.ศ. 40นะครับ40เล็กน้อย นะครับ ได้ ปรากฏว่านายเรืองฤทธิ์เขาก็หายจากอาการ ที่โดนคุณไสยเขมร ด้วย มนต์ สวดภาณยักษ์นี่แหละครับ ดังนั้นก็จึงมาเล่าให้ฟังว่า คุณไสยเขมรก็ยังมีความอันตรายอยู่ถ้าใคร ไปพบไปเจอคนที่เขาเก่งวิชาก็ อันตรายมากถึงกับชีวิตนะฮะอันนี้ก็นายเรืองฤทธิ์ปวดท้องปวดอย่างมากปวดเป็นอาเจียนแล้วก็แต่ไม่อาเจียนแต่ว่า ในท้องเขาเนี่ยเหมือนมีมีดโกนมาบาดอยู่ตลอดเวลานะครับปวดทรมานอย่างที่สุดเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็มาเจอหลวงพ่อซึ่งมีเมตตาแล้วก็สวดให้ แล้วก็ของก็ออกไป ในเรืองฤทธิ์ก็ จึงได้ รอดจากมนต์ดำหรือว่าคุณไสยของเขมรนี้ เรื่องนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมงานของผม ก็เลยมาเล่าประสบการณ์ แบ่งสู่กันฟังว่ามนต์ดำเขมร ก็ยังคงมีอยู่และมีความอันตรายซึ่ง ถ้าใครโดนแล้วก็มีความอันตรายมากก็เลยมาเล่าแบ่งสู่กันฟัง